สวัสดีครับผม วันนี้มา รีวิวชานนะครับ กลางวันไม่ว่างครับวันนี้เลยมาดึกหน่อย ค่ำแล้วนะครับตอนนี้ กล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับถ่ายตอนกลางคืน ครับ สำหรับชานตัวนี้นะครับ จะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากตะขอเลยครับเป็นตะขอเหล็ก ซื้อมาอันละ100 บาทนะครับ100 บาทไม่รวมค่าส่งผมซื้อมาเยอะอยู่ ลายไม้ประดู่ เราเตอร์วิ่ง ล่องนะครับ อันนี้เป็นสั่งมา นี่ครับ หัวชานจะเป็นประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ถ้วยใส่อาหาร มีมาให้4ถ้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลายไม้ประดู่ มีไม้ประดู่ทั้งลำเลยนะครับ ทั้งชานนี้จะเป็นไม้ประดู่และก็หวายแท้ นะครับ ข้างล่างผมไม่ใส่ซี่นะครับจะเป็นทำโล่งๆอย่างนี้เลยแล้วก็ เป็น กระด้งเล็กนะครับขนาด10 นิ้ว ก็ ตัวนี้ก็จะทำที่ใส่หลักด้วยครับ พอดีเลย ไปยกให้ดูไม่มีอะไรมากครับ นะครับ ใส่หลักใส่ เป็นหัว อันนั้นงาน หวายหมดครับ ผมว่าจะทำขึ้นอีก2หลัง2ชาน หวายดันหมดซะก่อนหวายไม่พอครับก็เลยรอหวาย ผมทำขึ้น2อัน รอบนี้ได้2ชิ้นครับ2อัน ไม้ประดู่สวยๆแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่แก้วนะครับ แต่ที่ใส่หลักทำไว้เรียบร้อยแล้วยังไม่มีหลักมาใส่ ครับไม้ประดู่สวยๆ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของขนาดกันนะครับ ความกว้างก่อนเลยนะครับ นี่ครับ กว้างประมาณ31นิ้ว ส่วนตัวนี้นะครับ ประมาณ 25 นิ้ว ถ้าวัดตอนเซนก็จะเป็น 62 เซนนะครับ นะครับ จากตรงโน้นมาถึงตรงนี้ ประมาณ 25 นิ้วครับ สูงนะครับ ผมจะวัดจากตัวชานเลยครับ ไม่วัดจากฐานนะครับ มาถึงตะขอ ก็ประมาณ 29 ครับ 29 นิ้ว ส่วนความยาวของ หัวชานครับ หรือว่าตรงที่ใส่ตะขอที่ว่าเป็นไม้ ขออภัยด้วยนะครับ จับตลับเมตรคนเดียวไม่ถนัดเท่าไหร่ ประมาณ 19 ครับ 19 ถึง 20 นิ้ว 19 นะครับ ครับ ส่วนความหนาของคอนนี่2 เซนนะครับ ประมาณ 2 เซน ครับ ส่วนความหนาของตัวนี้น่าจะประมาณ2 เซนครึ่งนะครับ นี่ครับ เกือบจะ3 เซนครับ เกือบ3 เซน นี่คือข้างล่างนะครับ เดี๋ยว ข้างล่าง บวกความสูงบีก นี่ครับ 4 นิ้วเลยนะครับ 10 เซน ตัวนี้ผมใช้เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นลวดอลูมิเนียมสำหรับเนี่ยครับ ใส่เป็นสลัก เวลาขี้นกเยอะหรือว่าอะไรก็ถอดได้ครับ ถอดออกมาเทได้ก็จะลองถอดให้ดูครับนะครับ ถอดง่ายๆครับ นี่ครับ ถอดแล้วก็เอามือดัน ดันออกมาเลยครับ นี่ครับ ถอดได้ครับ จะทำแบบง่ายๆ รายละเอียดเยอะอยู่นะครับ ถอดแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็นะครับ ใส่สลักยึดเข้าไป ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้างล่างใส่ นี่ครับ ไม่หลุดครับ ยังไงก็ไม่หลุดครับ ขี้นกไม่หนักขนาดนั้น เป็นลวดอ่อนอยู่นะครับ แต่เป็นลวดอลูมิเนียมที่เขาใช้มัดสายไฟ ครับ ทำสลักยึด กระด้งเป็นกระด้งสานลายไทยนะครับ ขนาด 10 นิ้ว นี่รายละเอียดข้างล่างครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็นรูป เขาเรียกรูปอะไรก็ไม่รู้ครับผมจินตนาการออกมาจากหัว เป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้ก็ไม้ประดู่เนี่ย จะใส่ ล็อกตัวนี้ไว้พอดีเลย นะครับข้างล่างก็จะประมาณนี้ครับ ทาแลกเกอร์เคลือบเงาทุกส่วนนะครับ นี่นะครับรูปภาพโดยรวม ๆประมาณนี้เลยครับชานของผม ทำเองครับ นี่ครับโดยรวมๆเวลาตั้งตากแดดก็ได้ครับฐานก็นี่ครับสูงครับ อันนี้งาน2อันที่ทำขึ้นมาครับ ใครจะสนใจ สอบถามได้นะครับสำหรับใครสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิป ขอบคุณนะครับ ที่รับชม จนจบนี่ครับชานงาน ช่างบ้านนอกครับ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับ ผมก็ขอฝากช่อง ด้วยนะครับ มุบมับ Channel ครับ ชานสำหรับชานเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อดิน ขอจบ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ